ตื่นเช้า แล้วอาบน้ำ เสร็จแล้วก็แต่งตัว ตื่นเช้า แล้วอาบน้ำ เสร็จแล้วก็แต่งตัว ใส่เสื้อ ใส่กางเกง นั่งลง ใส่ถุงเท้า กินข้าวเช้า กินนมทุกวัน แล้วก็รีบกันหยิบกระเป๋า เพื่อไปโรง
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับคลิปเพลงกิจวัตรประจำวันที่คุณครูก้อยและคุณครูหนึ่งนำมาฝากเด็กๆในวันนี้
เด็กๆได้ชมได้ฟังกันแล้วใช่ไหมคะว่ากิจวัตรประจำวันของเด็กๆ เด็กๆจะต้องทำอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะครูก้อยกิจวัตรประจำวันเมื่อเด็กๆตื่นนอนมาเด็กๆต้องพับที่นอนให้เรียบร้อยลุกขึ้นไปอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วมานั่งทานข้าวดื่มนมก่อนไปโรงเรียนค่ะครูก้อย
อ่าพอเด็กๆทำกิจวัตรที่บ้านเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็มาโรงเรียน เวลาเด็กๆมาถึงโรงเรียนแล้ว เด็กๆก็จะต้องถอดรองเท้า เก็บรองเท้าใส่ชั้นให้เป็นที่ นำกระเป๋าเข้ามาเก็บในชั้นให้เรียบร้อย และที่สำคัญเลย เด็กๆจะต้องนำการบ้านมาส่งคุณครูทุกวันเป็นกิจวัตรฝึกความมีระเบียบวินัยของเด็กๆและความรับผิดชอบของเด็กๆด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆกิจวัตรประจำวันของเราไม่ยากเลยใช่ไหมคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก้อยและคุณครูหนึ่งมีใบงานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
อ่า
ใบงานแรกเป็นยังไงบ้างคะครูก้อย
อ่าเรามาดูกันนะคะ ใบงานแรก ใบงานที่หนึ่งคือเป็นการทักทายสวัสดีของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยประสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ อันนี้เป็นการฝึกเด็กๆลีลามือเด็กๆด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ต่อไปใบงานที่สองค่ะ
ไปใบงานที่สองเลยค่ะ
อ่าใบงานที่สองเป็นเกมให้เด็กๆเล่นค่ะ ว่าเด็กๆโยงเส้นมาโรงเรียนทางไหนดี เด็กๆดูเลยนะคะ มีให้เด็กๆเข้าได้สามทาง เด็กๆลองเลี่ยนดูนะคะว่าเด็กๆจะลองเข้ามาทางไหนดีที่จะไปเจอกับโรงเรียนได้ เมื่อเด็กๆเจอโรงเรียนแล้ว เด็กๆก็อย่าลืมระบายสี เขียนชื่อนามสกุลเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยนะคะ
เกมนี้ฝึกอะไรบ้างคะครูก้อย
อ่าเกมนี้ฝึกการลากเส้นการใช้ความคิดแก้ปัญหาได้ค่ะ แล้วเด็กๆอย่าลืม ประเมินผลงานตัวเองด้วยนะคะว่าเด็กๆชอบดีมาก ดีหรือพอใช้ในผลงานที่เด็กๆทำ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหนึ่งกับคุณครูก้อยต้องลาไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย